อย่ามายืนแถวนี้ถ้าไม่ชอบอากาศดีไม่ชอบลมแรงๆ ที่นี่คือที่ดินแบ่งแปลงวังม่วงมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง เดินทางมาง่ายใกล้กรุงเทพแค่ 2 ชั่วโมง นั่งรถแป๊บเดียวยังไม่ทันจะเมื่อยเลย อ้าวเย่ถึงแล้ว นี่ไงถึงแล้วแปลงนี้สวยไหมล่ะ เริ่มต้นแค่ 100 ตารางวาเท่านั้นนะคะ ซื้อปลูกบ้านก็ฮวงจุ้ยดีลงทุนซื้อเก็บก็กำไรงาม สังเกตดีๆ มีขายไปบางแปลงแล้วนะ ต้องรีบกันหน่อยแล้ว ถนนสาธารณะในโครงการโรยหินคลุกกว้างถึง 8 เมตร มีน้ำประปา มีเสาไฟฟ้าถึงหน้าแปลง มีเพื่อนบ้านพร้อม ติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ชมบรรยากาศแถมถนนสาธารณะด้านหน้าอนาคตคอนกรีต ว้าว วิวเขาสวยน้องๆเขาใหญ่แถมยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกเพียบเลย น้ำตกเจ็ดสาวน้อยหาดเล็บยาวอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และอื่นๆอีกเพียบเลย อยากมีที่สวยบรรยากาศดีสูดอากาศโอโซนได้เต็มปอดแบบนี้ในราคาพิเศษโทรหรือทักมาเลยนะ